ในคลิปนี้นะคะเป็นรถบ้านนะคะทุกท่าน สีสันสวยงามเลยทีเดียวนะคะ Honda Civic Dimension ปี 01 ค่ะ เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ รถบ้านแท้นะคะทุกท่าน ราคา 69,000 บาทค่ะ แอร์เย็นภายในสวยสะอาด เอกสารชุดโอนครบนะคะ รถสวยรถดีนะคะ ทุกท่านพร้อมใช้เลยทีเดียวนะคะล้อแม็กก็สวยดอกยางก็ยังดีนะคะ สีสันรอบคันก็พอได้ค่ะ ภายในก็สวยสะอาดนะคะ ตามในรูปนี้เลยนะคะ กระจกขึ้นลงเป็นไฟฟ้าทั้ง 4 บานนะคะ ทุกท่าน ราคาเพียง 69,000 บาทเท่านั้นนะคะ ไปใช้งานเป็นเจ้าของกันได้เลยนะคะ แอร์เย็นค่ะคอนโซลหน้าเดิมๆนะคะ วิทยุใช้งานได้ครบนะคะ เครื่องดีค่ะทุกท่านวิ่งทางใกล้ทางไกลสบายหายห่วงนะคะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้ค่ะ สายตรงได้เลยนะคะ ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยค่ะทุกท่าน โทรไปคุยสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมกับผู้ขายได้โดยตรงนะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้แอดมินขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ